คณะเกษตรศาสตร์ วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและเหรียญทอง พลหลวงคุมพล วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง วรานุชโคตบุตร วนิดาศรีสุชา มนทิดารุ่งชัยเจริญไพร เมลดาชัยทองศรี พลอยชมพูศรีรี สุภกรปราโมทจิต จิตาพรเงางาม ปินกระหนกกมลสะอาด สมัชชาสมวัง สุกฤตตาโสมทอง วราพรเรียบร้อย รุจิการบุตรสาธรรม สิริประภาภาวงศ์ภัควดีชมพู มีพร้อมศรีเจริญวนิชณัฐวุฒิศักดิ์บูรณกุลชัย สาวิกาวงอมาตย์สุภัสสรพินันท์สุชาดาเทศสูงเนิน นวดีแสนกลงพลี พัชริดาศรีวิชา พิมปกาภูเหมือนบุตร สสิปภาเหมือนวาจา กันนิกาสายสมบัติ เจษฎาพรทองจุธา ณัฐพลบุษบา พัทรนันท์เป้งคำพา สิริกมลมงคุณ อาริยานาคำมูล วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง ธัญชนกชัยสุวรรณ ปัณณิกาสถิระนาคภูมินทร์ณัฐกมลฤทธิเดช วิชุดาแก้วมี เศรษฐาสุขบัว สรัญญาละครศรี จิรพันธ์วงชารี ธันวรัตน์โพพันทูล จุธามาศบุญรักชาติ นฤมลยงยุทธ จิดาภาเพ็งธรรม บุญพงษ์อนุตละเวคิน กระหนกการศรีเสาวงศ์ชนิดาหยาง ณัฐธิดาทาพิลา ศิรวิทย์อุทกฎ หัตถชัยชนกจันกกล อริสาจิตกุศล ธีรวัฒน์ทองเกิล พัชรดนัยขันโพน้อย พิชาพรเกณฑ์ภูเขียว มาริสารอดกลาง พัทริดาฤทธิลง โชติมณีสิริสุวรรณ สุพรรณีจันสะบัว ปิยธิดาโลมาสา จิตรานุชแก้วอุ่นเมือง ชุติการชัว ธัญญาลักษณ์ลุนชัยศรี ชนทิชาคำสิงห์ ทศวรรษจำปางาม กนกวรรณศรีภา ปรัชญาจอมพลเมือง สุภกรธรรมนา ชิชนกกู้เขียว ปฏิพานขันเงิน ศิรักษ์ทุมพา กรธิดาทุ่งยอ จิราพรอาจปาสา ณัฐวุฒิถิ่นศรีฐาน วัชราพรบุญหลง สิรินภาพดาเวศ จันทการเทียบกลาง สสิพินฝอยสูงเนิน ณัฐวุฒิคุ้มบุ่งคล้า ภัคนันเผาชา สวิตาสวายประโคน การติมาแก้วสีขาว จิรายุทธคำแก้ว ณัฐกิจเถียนวิทยวัฒน์ รัชพลโพธิสาร จิรานันจันทรี ปวีนาชินขุนทศ ชลิดาศรีมา สรพัฒน์พรหมเวียง ลักษมณีชาติวิเศษ สุรัตน์สวดีสุวรรณประทีป อธิตยาเห็นหลอด ธัญญาอบอุ่น ปานิสลาโพธาริน พัสดาสิงโต วรินดาพร้อมจิต อดิศักดิ์จอมทอง ณัฐการปัสสาวโก พันธิกาเรียบร้อย สุดารัตน์ปานภูล ชนทิชาจำปาม่วง สร้อยน้ำทิกบุษราคำ เบญจวรรณจันทกล สุภมงคลพลเมือง กันติชาดวงบรรเทา ชวันลัดดอนมุ่ง นภัสเหมวิทยากุล บันทิกาบุรารักษ์ ชยานิตงามเขียว ทักษิยานันขุยจันทึก บันทิตาขวัญโพล พรชิตาคำกรอง พัศกรคำภูษา อินทิราพัฒนแสง วิทยาศาสตร์บัณฑิต กระหนกพันชัยชนะ กรกนกสุดวิสัย กรทวัฒโสภาพร กฤตทีภพไหมทอง กฤตยาพรใจแก้ว กฤตยศด่านโคกสูง กฤตยาอุ่นแก้ว กฤตยาพรตาลกา กฤติกาวงปัญญา กฤษดาวิชาโครธ กฤตปุรเชษฐ์มานศรี กฤษณพงษ์แสนศรีมน กอประกายกล้าหาญ กัญญากรเพียนอก กัญญาลักษณ์นิราวสัง กัญญาพรคาไข กาญจนาสะแก้ว กาญจนาศรีบุญเพ็ง กิติภูมิพฤกษาหอม กิติพงษ์แก้วอุดร กฤติยาประชามร กุลธิดาพรญาติปลื้ม เกตกนกลือชา เกื้อกุลพลเดชา คณิษฐาเชียงเมือง ขัตติยาพรเสนบี้ คณาพงษ์ชำนาญกุล คีตคลีวงเพน คุณัทันตาหะ จักรพัฒน์สายยศ จักรีอาจนยง จันฉายเพียสาย จันทนาจิตจัน จารุพัฒน์ดวงจันศรี จิตานัทวิทเพลิน จิธิดาวรรณา จินจุธาธิธรรม จิรพัฒน์จันเกษม จิรสิทธิ์สุติ จิราพรศรีลา จิรวดีเหมือนวาจา จุธารัตน์ศรีอ่อนและ จุธาทิพย์ภาพิรม จุธารัตน์บรรณารักษ์ จุธารัตน์พันคอง จุลีลักษณ์เจตกรรม เจนจิราอาสานอก เจนพบดงสีแก้ว เจษดาบุญปากดี ชนะตนบุตรสุขประเสริฐ ชนินทรล้านน้อย ชยิสราจันทมาน ชนลดาสินทุชัย ช่อประกาชาวเมืองปัก ชาคลิตทองกลาง ชิติพัฒน์สับโส ชุติมนต์สีม่วงงาม โชคทวีทะแขว่ง ยานิสามลิงาม
ทัพนนท์เศรษฐสุวรรณ ทิติพรบำรุงหมู่ ทิตยาคุณขวาน ณัฐกฤษศรีสุนนท์ ณัฐนิชาศรีหาลุน ณัฐกฤตตายมนัท ณัฐินันพันคอง ณัฐนิชาอินทรปฐม ณัฐนันแพงยา ณัฐพงษ์จ้อยพุทธ ณัฐรัตน์ทองเพชร ณัฐรินีผริพิมาย ณัฐรุจาปาทน ณัฐวุฒิธงหาร นิชาตรีศาสตร์ นิชาพัฒน์สุทธิ ดวงกมลโปร่งสันเทีย ดวงฤดีเพชรเกต ดวงฤทัยพลมาศ ดิษริญญาคำภู ต้นคิดศรีเหนียง ทักษิณสวัยศักดิ์ ทัศมาลีโตมาชา ธินพัฒน์ลือชา ทิพยดาผิวคำ แทนไทยบุตรจันทร์ ธนกฤษอุ่นแก้ว ธนวัฒน์ฐานวัน ธนสรสอนวิเศษ ธนัชชาภูนทา ธนากรเหนือเกต ธราเทพภูมาศนา ทันจิราโลอภิรักษ์กุล ทันชนกชุมภูราช ทานน้ำใสบ้งผิว ธิดารัตน์ชมชื่น ทิติมาเงางาม ธีทวัฒน์ศรีโคตรโพ ธีรพัฒน์เชื้อดวงผุย นันทกรอินทแสง นพรัตน์พรหมจักร นภสรฐานโอภาส นภสินสอนแพง นรินยาทรัพย์โรจนาที นรินทร์คำวุฒิ นฤมลแสนจังหลีด นลินีโวภักดี นันทวันศรีมาจันทร์ นันทัชพรพันพฤกษ์ นาธานทองแสง นำวิทย์นักลำ น้ำหนึ่งจันทบุรี น้ำหนึ่งมุมทอง นิพาพรต้นศรีนนท์ นุชนาถจันทพล บดินวงจรัสเพชร บุญทิชาหาปูทน บุรินแสนเขื่อน บุษบาวันเย็นวัน เบญญาภาผลทวิน เบญญาภายอดพุทธ ปติญญาปวนล่า ปณิดาสุวราลักษ์ ปทุมรัตน์ชัยมหา ประพัฒสอนโพธินะ ปภาวีเนตรแสงสี ประพัฒสอนหมอแพทย์ ประภาพรไทยอ่อน ปลายฝนณรงค์ ปลายฝนพรหมพิลา ปักษชนสาแก้ว ปัญจพรคำจันวงศ์ ปัญญากรแย้มกลิ่น ปาริชัดวงปัญญา ปิติพลกองโพ ปิยธิดาการปักศิลปิยธิดานามเขต ปิยธิดาสิงหวิบูลย์ ปิยดาร้อยพา ปิยวันงอยจันศรี เปรมวิภาชินะจักร พงศธรลือชา พรทิพย์ศรีพาบุญ พรทิพาศรีดอนชัน พรพันวงเวียน พัศวรรณบุญเพลิง พระรางกูลพิมพ์เก่า พันนิตาหอมเลย พันธิชานวลเตย วราพรเพียรักษา พิมวรีพิมพิสาร พิมพิสาพลศรีหา พิยดาสมมีทรัพย์ พีระดลปันทวงศ์ เพชรดาหงสาวงศ์ เฟื่องฟ้าแสงจันทร์ พัชรพรราชาลี พัทรดาด้วงค่อม พานุวัฒน์ผลเพชร พานุวิทย์ศรีหาวัฒนะ พานุเดชชัยมิ่ง พานุมาตรฉ่ำสูงเนิน พานุวัฒน์โพงาม ภาวินีพุทธเพ็ง พีรพัฒน์อภิชาตวานิช ภูชิตคนแรง ภูมิปราชโชยรยา ภูสิทธิ์แช่มพุทธามงคลก้อนจันทร์ มนทิตาป้อมเพชร มนทิราโยธา มณีรัตน์ค้าสุกร มณีรัตน์ประจงรำ มัชชิมาพระนุแสง มาริยาถือสมบัติ มาวินทองเกลี้ยง มุทิตาสนามทอง เมธดลปักเขตานัง รักเกียรติชูรัตน์ รัชดาพรศรีกุลคร รัชนีกรพลศรี รัฐกุลตาดี รัฐศักดิ์ศรีสุนาม รัตติการดวงทิพย์ รัตนพรสิริสมบัติ รุจิราคำหงสา รุจิสยาหินสอ วชิรวิทย์ศรีสุวรนันท์ วราพรหิตคุณ วรายุทธผาอิน วราวันนามไพร วริศลาศิลาเกิง วริศลาออมสิน วรุษบรรลือทรัพย์ วัชรพลสิงห์มอน วิชาพรัตน์เหาะเหิน วิภาดาหารจางสิทธิ์ วิไลวันโคตะบิน วิลาวันพวงชมพู วิลาสินีสารดี วิวัฒน์สิมมาสุด วิษณุพงศ์สกุลนามรัตน์ วีรพัฒน์สุขโต สรุตยาโคธิเสน สสิพิมพ์ทิพลือตรี สิริพัฒน์สอนลือชัย สิริจัญญาตะวัน สิริญญาภูแข สิรินทรคำค้อ สิรินภาวิชาวงศ์ สิริรัตน์พลรักษา ศิวกรศรีอุดร ศิวพัฒน์เมธาพานสายตา สุภกรเทพกมล สุภกิจแปรนดี สุภวรรณจันอ้วน สถาปัตย์อิทธิโคต
สถานนท์วรรณพฤกษ์สมฤทัยจ๋าว สริตวิเท สหภาพศรีภารา สิรินทราโสภา สิริยากรสิริพัฒนาจักร สุจิราชารีรัตน์ สุชาดาทูลพุทธ สุดารัตน์ชมวัน สุทธิวศักดิ์ศรีดาสอน สุธิดานามศรีฐาน สุปริยาปักษาพันธ์ สุพันนีนามวงศา สุภาการจันทราจังหลีด สุเมธีศรีขัดเขา สุรเกียรติพืชสิงห์ สุรเชษฐ์พาลี สุวิชาชัยปราบ สมนัสเอี่ยมสะอาด หัตถยาเหมือนลือ อชิรยาลาดี อชิรวิทย์สาวก อธิวัฒน์สารสวัสดิ์ อนุชามุนนาดี อภัชชาปัญจันสิงห์ อภิญญาผาจันทร์ อมรเทพโสภาวัน อรดีหวังรวมกลาง ออนปริยาชิดพ่อค้า ออนอนงโพปัสสา อริสานาพร อริสาราชวงศ์ อรุณีวงดวง อลิสาแก้วกองนอก อัชราพรบริสุทธิ์ อัทราวดีศรีบุรินทร์ อาภัสราชูกลิ่น อาริสาหุ่งเมือง อิสระค้าสีทอง อิสราพรโมระโส อุปริมาพรภูแด่น อุไรรัตน์ใจกระสัน อุศนีมาศไสยริน โอปอวาริน ไอรดาหวังดี เกษตรศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง สุภราพรเทินสเกต พัชราพรโยธานันท์ เกษตรศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง วุฒิชัยปัฏฐานะ ออนอุมาบัวรพา จิราพรชัยเคน เบญจมาศนวลไทยสงฆ์ คานทรโถตะบุตร ชัชดาจันทาทุม กวินวงชารี พิชิตพงษ์น้อยโสภา กิติทัศน์กิติภูวนาถ ทมนวันกุลบุญ สุภรัตน์ทองเรียม ทศพรชุมภูที่มา จิรานุวัฒน์งาทอง เจนจิราทรัพย์สินมาก กนกวันบุญบรรดา ภัทรพงษ์พันตู้ นิติพรจันบุรี กรกนกประยูน กันสุดาสิริสุนทร รุจิสยาศรีทุม กัญญารัตน์พงเพชร เกษตรศาสตร์บัณฑิต กฤษณพลเกตมาลา ชนะพลวิริยะจิต ชนนิการขุนอ้วน ชนาพรธรรมนา รัชชานนท์รักสัตว์ วราพรพลดงนอก วิลาสินีกายสิทธิ์ วุฒิพงษ์ผาแสนเถิน สัตพัฒน์อุตตะธรรมา สรัญญาปุเรนเต สิริรัตน์วงกมลชุน สรินทิพย์ขันสมบัติ สุดาพัฒน์ตีกามล สิทธิโชคสดาสิทธิ์ อมิตาคานเพชรทา อัศดาวุฒิทับกรุง วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต ฮาจาริยันริสกี้อันบาตี ฮาตีนา ริริดายังซารีริสแมน อุลตราริสกี้เรสตูปามันกัส อุสวาตุนมุสลีฮา กนกวันยะหัวดง กันกมลเทพทอง จริยาชินรัตน์ จุธาทัศน์รัตนพงศ์ จุธามาศสอนเมือง จุธารัตน์พิมพา เจษฎาพงศ์ขุนเจริญรักษ์ ชดาทิพย์โพรกัน ชนลภาสทองกลั่น ธิติยาขุนเวียงจันทร์ นฤบดินทร์ยินดี ณัฐการพันขาม ณัฐนรีกันทสอน ณัฐพลศรีรี ธีรวัฒน์เกิดขันหมาก ธนพลเลิศเจตนารมณ์ ธนโรจน์ศรีชา ธนากรกุลราช ธีรพัฒน์ศรีชา ธีรพัฒน์สุรคาย นิตยาโพวัง นิสากรปินตาพรหม ปวริสาเประกัญญา เปรมกมลนวลบุญมา พัชระศรีชมพู พรจิตหินเทา พรศินีเซนหอม พรสุดาชัยโชติ พรทิพย์สร้อยสาย ราตีปะเสวนัง ลัดดารัตน์อุปโคต วรวุฒิคำพิทูล วริศไทยประสงค์ วลัยพันธ์ปรีประดิษฐ์ วีรยุทธ์สิมมาคำ วีรชัยขุมดินพิทักษ์ สรัญญาศรีตาแสง สิริพรเอียสกุล ศิวรัยกรโพลยพันธ์ สาวินีพันมหา สุจิตราศรีอุบล สุพิชยาเผยสิริ สุภกิจสินสุข เสกสรรคำละมูล หัสดินหุ่นสุวรรณกุล อมิตาขาวสุด ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต ฉัตรพงษ์คำเลิศ ทรงทรัพย์อรุณกมล ทัศวรรณสมจันทร์ นารีรัตน์อุ่นวงศ์ พัสกรพุทธฉายา วิภาสเหลืองบุตรนาค สมยศมีทา
สุมังคารัง
อนาวินพรหมเทพ อมราวันทิพยวัฒน์
โตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรม กัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิติ กินาปทากินานิกัตตวานร เตปทากิเนชยันโตโพธิยามุเรสก